นั่นแม่ปุ้ยนึกชื่อไม่ออกแล้วแต่เขากำลังแตกเยอะเลยค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะเป็นเขาแกะต้นใหญ่ของแม่ปูนะคะตัวนี้ซื้อมา700 บาทค่ะทุกคน เขายังฟื้นไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องสมหมายแฮปปี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลนะคะวันนี้แม่ปูจะมาแยก ต้น นี่คือเขาแกะนะคะแม่ปูเพาะได้ประมาณ เกือบ3 เดือนแล้วมั้งเนี่ย2 เดือนกว่าแหละ เนาะก็ ไปเขาได้ เยอะแล้วอะ8 ใบ 9 ใบแล้วนะคะแม่ปูจะลองแม่ปูคิดว่านะมันถึงเวลาแยกออกจากกระถางเพาะมาเป็น กระถางเดี่ยวๆแล้วนะคะแม่ปูก็ใช้สูตรเดิมนะคะก็คือเป็นดินแคคตัสนะคะแล้วก็ รองด้วยสตาร์เกิลจีแล้วก็ออสโมโคสนะคะเดี๋ยวเรามาแยกกันเลยนะ แม่ปูก็จะใช้ช้อนนะคะทุกคนเพราะว่า คือ โอ้ยทุกคน แม่ปูก็ไม่รู้นะว่าเขาแยกกันประมาณไหนนะ แม่ปูก็ได้ละใช้ช้อนจก มานะคะทุกคน แล้วแม่ปูก็มาใส่ที่กระถางที่แม่ปูเตรียมไว้แล้วนะคะ มีดินออสดินแคคตัสใส่ออสโมโคสใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แม่ปูจะพยายามไม่ให้เขากระทบกระเทือนราก นะคะเพราะว่า แลดูแบบ คือต้น เขาแกะเขาจะบอบบาง โอ้ย โอเคไหมเนี่ย แบบนี้เหรอตัวเอง โอเคนะ อีก จกมา โอ้ย หล่นน่ะ คุณแม่ปูฝั่งเขาลึกนะคะทุกคนดูดิ แบบยาวเลยอะ เนาะ มันเน่าไปเยอะเลย แปลว่าวิธีการปลูกของแม่ปูไม่ค่อยถูกแน่เลยอ่ะ คน ไว้ ปลูกต้นไม้สายหวาน ว้าย ขอโทษ อุ้ย อุ้ย หลุดเลย เรารดน้ำใช้ฝักบัวที่เป็นเล็กๆเบาๆนะคะทุกคน เพราะว่าไม้เรายังเล็กอยู่นะคะ นี่เป็นลูกเขาแกะที่แม่ปู ซื้อเมล็ดมาเพาะนะคะ แม่ปูซื้อเมล็ดมาทั้งหมด 20 เมล็ดค่ะทุกคน ก็รอดมาได้ ประมาณ 10 นะคะ 11 ต้น แต่ว่า 2 ต้นนี้นะคะ ก็ใบเขาขาดไป แต่ว่าก็ อาจจะรอดนะคะ แล้วต้นนี้อีก ใบเขาเริ่มออกแล้วค่ะ ก็ซื้อมา 10 แล้วเจ้าของก็แถมมาประมาณ 4-5 เม็ดนะคะ ก็ เหลือแค่นี้อาจจะ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ด้วยการที่เรา เพาะยังไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็ทำให้เขาเน่าไป หลายต้นเหมือนกันนะคะ แล้วบางต้นก็ไม่งอก แม่ปูไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเมล็ดหรือเป็นเพราะเรา ฝังลึกเกินไป เราทำยังไม่เป็นนะคะ แต่ก็ครั้งแรกได้มา ต้น 10 ต้น 11 ต้นก็ถือว่าโอเคนะคะ วิธีการปลูกแม่ปูก็จะ ปลูกคล้ายๆกับแคคตัสนะคะ แต่แม่ปุ๊กใช้ดินแคคตัส แต่ก็คือใช้ คือให้น้ำทุกวันนะคะ คือไม่ให้แฉะ แต่ก็ให้น้ำทุกวัน นะคะ ต้นเล็กๆน่ารักค่ะ แม่ก็เลยเอามารวมไว้กับกลุ่ม แคคตัสของแม่ปูเองนะคะ อันนี้กลุ่มเก๋งจีนค่ะ แม่ปูได้มา ต้นที่หนึ่ง แม่ปู เคยเห็นในรูปภาพนะคะ ดอกสวย แล้วเพิ่งมา ได้ต้นจริงมาคือเขาไม่มีหนามนะคะ มีต้นนี้มีหนามแบบ หนามแข็ง แต่นอกนั้นก็คือหนามเขานิ่มๆ นี่เรียกอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน ตัวนี้สตรอเบอรี่ ตัวนี้ค่ะทุกคน หนู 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 หนูยังมาแอบกินของแม่ปูนะคะ ต้องเอาหนี ไม่งั้นหนูกินหมดเลย อันนี้คือแคคตัสไม้สะสมของแม่ปูนะคะ โอ้ย ตัวนี้อะไรนะ นะแม่ปูนึกชื่อไม่ออกแล้ว แต่เขากำลังแตกเยอะเลยค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะ เป็นเขาแกะต้นใหญ่ของแม่ปูนะคะ ตัวนี้ซื้อมา700 บาทค่ะทุกคน เขายังฟื้นไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ออก ปลูกได้2 เดือนแล้วนะคะทุกคน และ2ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้ตอนแรก คือต้นนี้เนี่ยซื้อมาพร้อมเมล็ดนะคะ ต้นนี้เนี่ยแม่ปู โดนปูฉีดฮอร์โมนไปโดนฮอร์โมนหรือเปล่า ใบถึงด่างๆนะคะ แต่ใบใหม่ไม่ด่างนะ ก็คงไม่เป็นอะไร ต้นนี้ ใบเขาร่วงไปแม่ปูก็เลยหยุดให้น้ำ แต่ให้น้ำสม่ำเสมอ แต่ก็แบบ พยายามแบบแค่โชยนะคะ ใบเขากลับคืนมาแล้ว นะคะ วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะคะ <coughs> มาอวดไม้เฉยๆ มาอวด เขาแกะค่ะทุกคน นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ